ขั้นตอนการเปิดใช้งานครั้งแรก
เข้าสู่เว็บไซต์โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์โปรแกรม Google Chrome พิมพ์ corporate.gsb.or.th
หลังจากนั้นลูกค้านำซองรหัสที่ได้รับ มาเปิดใช้บริการระบบครั้งแรก นำรหัสในซองมาใส่ในระบบเพื่อตั้งรหัสส่วนบุคคลใหม่ 1. ใส่ข้อมูลที่อยู่ในซองรหัส 2. ใส่เลขประจำตัวประชาชน 3. กดขอรหัส TPIN แล้วนำรหัสที่ส่งมาทางข้อความของหมายเลขเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี ระบุรหัส TPIN ที่ได้รับ รหัสผู้ใช้งาน Username จะต้องกำหนดด้วยอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลข มีความยาวไม่น้อยกว่า 8 หลัก และไม่เกิน 16 หลัก รหัสผ่าน Password ต้องกำหนดด้วยอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัว ตัวเลข และอักขระพิเศษได้เฉพาะ
ตัว at sign sharp ดอลลาร์เท่านั้น
ซึ่งการตั้งรหัสผ่านต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า 8 หลัก และไม่เกิน 16 หลัก คำถามช่วยจำและคำตอบ ผู้ใช้งานสามารถตั้งคำถามช่วยจำและคำตอบได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
จะช่วยในกรณีที่ลืมรหัสผ่าน
หลังจากที่ได้รับยืนยันผ่านทางระบบทางธนาคารเรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ ใส่รหัสส่วนบุคคลที่ตั้งใหม่ เพื่อทำการ Log In เข้าใช้งาน ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว GSB Corporate Internet Banking